สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราขับอยู่เส้นบางปูค่ะ ถนนสุขุมวิทสุขุมวิทสายเก่า ซ้ายมือเป็นสถานตากอากาศบางปูนะคะ ขวามือเป็นทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ นี่คือสภาพการจราจร ถนน ท้ายบ้าน ที่เขาเรียกกันแถวนี้นะคะ หรือที่ตามหลักการก็ เป็นสุขุมวิทสายเก่านะคะ อันนี้เป็นขาเข้าเมืองนะคะ เราจะเข้าเมืองปากน้ำเข้ากรุงเทพได้ รถขวามือก็คือจะรอกลับรถเข้านิคมกันค่ะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตถนนนะคะ ชมสภาพการจราจร ตอนสายๆวันทำงานนะคะ เขาเข้างานไปไปหมดแล้ว ตอนนี้ประมาณเก้าโมง ถนนก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยขวามือเขาจะกลับรถเข้านิคมกัน ถนนด้านซ้ายมือก็ลาดยางให้นะคะ ขวามือเนี่ยจะเป็น หลุมๆ เพราะว่าเขาขุดแล้วก็จะทำเอาสายลงใต้ดินนะนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จ นี่ถ้าเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงมาอยู่เลนกลางนะ เพราะไม่งั้นเลนขวามันจะกึ่ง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  โชคพังหมด เราวิ่งเลนกลางเนาะ เลนกลางก็ยังมีบ้างนะคะ เพราะบางหลุมมันคงกว้างอะค่ะ กินพื้นที่ เอ่อ เลนขวาแล้วก็มาถึงเลนกลางเลย กลางคืนเขาก็มาทำกันนะคะ แล้วพอเช้ามืดเขาก็ปิด ให้เราใช้ถนนได้ต่อ ตรงนี้จะมีเมืองสมุทรบางปูนะคะ แล้วก็จะมีเมืองสมุทรปากน้ำ ข้างเมืองสมุทรบางปูจะมีภัตตาคารนะคะ ภัตตาคารชมทะเลง่วนเฮง อร่อยค่ะ อร่อยสถานที่สวยมาก ลองมาแวะกินกันนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ น่าจะตกแถวบางบ่อฉะเชิงเทรา นี่ก็มีหลุมตรงกลาง อันนี้เป็นหลุมตรงริมนะคะ ขับมาก็ ชะลอกันนิดนึง เราไม่ตามพี่ยักษ์เนาะ ตามพี่ยักษ์แล้วเราไม่เห็นถนน เราไม่เห็นข้างหน้า บริเวณนี้จะมีโรงพยาบาลอีกนะคะ เป็นโรงพยาบาลรัฐลิน ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อศิครินทร์ปากน้ำนะคะ ส่วนศิครินทร์ในกรุงเทพก็จะอยู่ช่วงแถว บางนานะคะ ประมาณรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาซานนะคะ ศิครินทร์กรุงเทพ บริการดีมาก เดี๋ยวนี้ไปโรงพยาบาลนะคะ หลายๆที่ไม่เหมือนไปโรงพยาบาลเลยค่ะ เหมือนไปโรงแรม มีอาหารให้กิน นะคะ มีห้องอาหาร มีที่ให้เด็กเล่น มีซุ้มเด็กเล่น อะไรพวกนี้ดีๆค่ะ คืออย่างน้อยคนป่วยไปก็ผ่อนคลายนะคะ อันนี้เป็นสุขุมวิทสายเก่านะคะ มุ่งขาเข้าค่ะ ถ้าเราตรงไปสุดเลย เราก็จะเข้ากรุงเทพได้ ไปศาลากลางสมุทรปราการ ไปปากน้ำนะคะ แต่เดี๋ยวเราคงอัปเดตจราจรทาง แล้วก็สภาพจราจรให้เพื่อนๆ ถึงประมาณ เทศบาลบางปูนะคะ ใครมีธุระปะปังแถวนี้ก็ วิ่งได้ค่ะ วิ่งได้ มีอีซูซุด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคสมุทรปราการค่ะ มีร้านอาหารโพทะเลติดทะเลเลย นี่เทคนิคสมุทรปราการนะคะ ติดไมอามี่คอนโด มีแมคโคร มีเซเว่นสุดยอดมาก ทำเลตรงนี้สุดยอดมากค่ะ ติดเทศบาลตำบลบางปูด้วย ฝั่งตรงข้ามก็ยังมีศาลเจ้าจีนนะคะ มีเมืองโบราณ เออ ใครว่าสมุทรปราการไม่น่าอยู่ น่าอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรเยอะแยะ เพราะว่ามี เอ่อ มี อุตสาหกรรมเยอะนะคะ คนมาทำงานเยอะก็มาจากหลายที่ก็มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ ในส่วนที่ดีก็ดีดีนะคะ ในส่วนที่ไม่ดีเราก็ ปกป้องแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ มีไปรษณีย์บางปูด้วย ปั๊มเอสโซ แต่น้ำมันเป็นบางจากแล้วนะคะ เอสโซถูกเทคไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆไปนะคะ โชคดีมีความสุขนะ